ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ รถมาตอนไหน ผ่านเส้นทางไหนบ้าง ใช้เวลานานแค่ไหน วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันค่ะ รถจะออกทุกๆ ครึ่งชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่เวลาตี 5:30จนถึง6โมงเย็นของทุกวันค่ะ ราคาใช้จ่ายปัจจุบันอยู่ที่ราคา 15 บาทตลอดสายค่ะ เส้นทางที่ผ่านจุดสำคัญนะคะ ก็จะมีตลาดนัดเจริญศรีค่ะ โรงเรียนรือคำหารค่ะ และตลาดสดวารินค่ะ ต่อมาก็จะเป็นสถานีรถไฟค่ะ แต่ทุกคนต้องเดินเข้าไปนะคะ รถแดงไม่สามารถส่งเข้าถึงที่สถานีได้โดยตรงค่ะ ผ่านเส้นทางราชภัฏอุบลราชธานีนะคะ และต่อมาเป็นโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ และเราจะพาทุกคนไปอีก2สถานที่จะเป็นที่ไหนกันบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ ทุ่งศรีเมืองนะคะ เดิมมีชื่อว่านาทุ่งศรีเมือง เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญมาตั้งแต่ในอดีตของจังหวัดอุบลราชธานี เดิมเป็นที่ทำนาของเจ้าเมืองอุบลราชธานี และใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมเผาศพแบบนกหัสดีลิง ของเจ้าเมืองและเจ้านายพื้นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยค่ะ ปัจจุบันใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมที่สำคัญของจังหวัด และเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ใจกลางเมืองเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจค่ะ แยกนี้นะคะ ทางด้านขวาขึ้นไปก็จะเป็นสถานีรถไฟค่ะ และตรงไปก็จะเป็นการเข้าสู่เมืองวารินชำราบค่ะ ตลาดนัดเจริญศรีนะคะ เป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ เป็นตลาดขนส่งทางด้านผักผลไม้และอื่นๆค่ะ และที่สำคัญมีตลาดยามเย็นให้ทุกคนสามารถเดินเลือกซื้ออาหารได้ตามใจชอบด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ตลาดนัดเจริญศรีอยู่ไม่ไกลจากมอมากค่ะ นักศึกษาน้องใหม่ก็สามารถขับรถมาเอง หรือนั่งรถมอแดงมาลงที่ตลาดนัดได้เลยค่ะ ภายในตลาดก็จะมีทั้งของหวานของสด ผักผลไม้นะคะ รวมทุกอย่างครบจบไว้ในที่เดียว ภายในตลาดแห่งนี้ค่ะ คลิปต่อไปเราจะพาทุกคนไปที่ไหนฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ